ที่ผืนแผ่นดิน ของพม่าเหนือ ฉากนี้ พบกับพระเอก เจ้าของผลงานเพลงล่าสุดพวงมาลัย และเพลงสอนพระราม พร้อมด้วยเพลงประกอบละครเรื่องลิเกหมอลำ พระเอกศรรามเอกราบหรือว่ารุ่งท่าเรือครับพี่น้อง เสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจครับ ติดตามไปด้วยคนของใจ พระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว พระเอกน้องเอ็มเพชรดาราจากบ้านบัวหลวง พร้อมด้วย จ้า จ้า พร้อมด้วยพระเอกที่น่าติดตาม ไอ้หนุ่มนักรำจากจังหวัดอ่างทอง พระเอกน้องตัวหรือว่าน้องรุ่งอรุโณทัย เสียงปรบมือเจ้าของวันเกิดเมื่อวานหน่อยจ้า มาแล้วครับดาวตลกน้องเต่าน้องบาส
ไม่เปิดไมค์บาสเปิด